สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องมาตราแม่กอกากันค่ะ แม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่มีพยัญชนะประสมกับสระ และไม่มีตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างคำแม่กอกา กา กอ อา กา นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำว่ากา จะมีพยัญชนะประสมกับสระ และไม่มีตัวสะกดค่ะ สี สอ อี สี มือ มอ อือ มือ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่มีแม่กอกากันนะคะ สีดำ จำปา ตาดี มีค่า ป่าไม้ ใฝ่รู้ หนูนา หน้าที่ ทะเล เวลา นาที ขี่ม้า ต่อไปนักเรียนลองฝึกอ่านด้วยตนเองกันนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่อยากฝึกอ่านเพิ่มเติม สามารถคลิกที่ลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ